เขาเจ้าบ่เคยเห็นอ่าผู้สาวบ้านแถวนอกหาบน้ำท่านผู้ชม ยูทูบเบอร์ฝั่งไทย
โอ้หา
หาบไว้แท้คอยหาบลูกคอยย่างก็ได้เนาะก็คอยย่าง
บ้านอยู่ไกลบ่นี่
ลมเพิ่นไปน้ำลมเพิ่นไปน้ำ
อ๋อปลูกไกลขนาด ไปย่างไปเลยเดี๋ยวผมขับรถตามหลัง
<laughs>
ฝากถือนะ
นั่นแหละ <laughs>
ขับรถตามดัง
มาตอนแรกได้บรรยากาศงามหลายนะท่านผู้ชมงัวควาย
ตะเวนตกแล้วมันแจ้ง
อ่า โอ้ยคักแต่แท้
มันก็เห็นคนเลยนะเนาะ
อืม เกตคัก ไปแล้วสองคนน่ะไปนำผู้สาวแล้ว นำผู้สาวนำผู้สาวแล้วโอ้บรรยากาศงัวควายท่านผู้ชม เด้เฮือนนางฮอตก่อนแล้วนางน้อง สาวยูก็มาจับกล้องให้อันสองอัน อ่าบ่าวนายโพธิ channel ท่านผู้ชมเพิ่นอยากได้บรรยากาศบ้านนาเกียว รอบแรง สาวยูก็เลยถ่ายเพิ่นเนาะ เบิ่งเฮือนซานเขาเจ้า งามได้ท่านผู้ชมเอ้ย วิถีชีวิต งัวควาย โอ้สาวงามบ้านนาเกี่ยวแล้วบัดนี้เห็นดาวดาวบ้านนาเกี่ยวแล้ว
ไปตักจักรอบเนี่ย สามรอบเข้าก็ตามสามรอบเลยดีกว่า
สาวสามแรงสามว่าไปตั้งน้ำนั่นนะโดย
ยอด
แล้วแล้วแม่นบ่เนี่ย
หาบได้เฉย
แล้วแล้วเอาย่างมาตามมายังเมื่อย
แล้วเหรอบ่ ขอบใจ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 โดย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 
อ่าขอบใจเด้อ อ่าเพิ่นหาน้ำให้เบิ่งแล้วไปไป ไป
<laughs>
โอเคไปกลับบ้านดีบ๊ายบาย
ไป บรรยากาศงามหลายตอนแรกงัวควายเขาเจ้าป้องมา <laughs> คักคักงามงามนี่ก็เป็นคลิปสั้นๆท่านผู้ชม ให้เพิ่นเห็นโอ้งัวควาย
บรรยากาศมันดีเนาะ
แม่น
ดีเลย
โอ้มึงไหม
เด็กน้อยแบบยังแบบไอ้นี่อยู่เลยเนาะ
ยามตอนเช้าอะนะยามตอนเช้าแล้วมันบ่ลมแห้งนะเขาเจ้าดังไฟแล้วเขาเจ้าอยู่เป็นจุ้มเป็นจุ้มแห้งงาม
อืม
มันมีหมอกอยู่ฝั่งนู้นอยู่
มีอยู่ถ้าแบบมันบ่ลมอะนะมันจะมีหมอก
เบิ่งน้องงัวควายเนาะ
หมอก
แต่หน่อยอากาศตอนนี้ก็ยังเริ่มเย็นแล้วได้นี่
เออแม่น
อืม
มันแบบสดชื่นมากเลยเนาะ
แม่น
โดย
มันแบบ
มันคือสมัยประเทศไทยชาวสี่สิบปีหลังเพิ่นบ่จังเนาะ
โดย
คือหลังคาสิปิว
อุ้ย สังกะสี
หลังคา
ไม่ หลังคาเฮือนนี่ล่ะปิวแล้วได้น่ะ
แต่คนหลังหลังคาบ้าน
น้องน้องชื่ออะไรนะ
เออซื้อนะเลยนาง
น้องดำ น้องดำ
เฮียนห้องเพียงเฮียนบ่ บ่ได้เฮียน
มอสี่บะ
มอหยัง เออมสี่ออกไปเฮียนอยู่พุ่นล่ะ
อ๋อเป็นอยู่มอสี่
ก็เดินทางต่อ
ปั่นรถถีบออกไปพุ่น
ทางทางนอกคุณเนาะ
โดยแม่ล่ะ คักๆโอ้บรรยากาศงามหลายท่านผู้ชมเอ้ย สาวยูก็บ่ได้เฮ็ดคลิปอันไปเที่ยวแบบนี้เนาะ
มันสดชื่นดีเนาะ
เบิ่งสิตั้งอีกช่องหนึ่งเฮ็ดคลิปแบบไปถ่ายวิถีชีวิตอ่าบ้านนอกคอกนาเบิ่งสาวยูสิลองเฮ็ดเบิ่งเด้อท่านผู้ชม แต่เบิ่งวางโปรแกรมไว้นั่นนั่นแหละ สิเฮ็ดได้หรือบ่เนาะ
อืมก็ น่าอยู่เนาะ น่าอยู่นะ สดชื่นดี
เลือกหรือยังบ้านหลังไหน
หายากแล้วสิได้เห็นบรรยากาศแบบนี้
ถึงขนาดเลือกบ้านแล้ว ยังไม่ได้เลือกบ้านแต่ว่ามันน่าอยู่
นอ
เออธรรมชาติมันน่าอยู่
ไปไปเรา
ธรรมชาติดี
ไปไป
ไป
เดินทาง
เดินทาง
แล้วเราจะไปไหนกันต่อแล้วนี่
ออก
ไปแจกที่ไทยต่อไป
อยู่ทางบ้านบ้านเนาะออกไปแล้วก็ออกไปเลย ไปแจกโดยโดยไป
แจกข้างนอก
โอเค ไปเลย